คนดีของผมอย่าโกรธผมเลยนะ กับน้องช้อนทองอ่ะผมก็แค่เล่นๆไม่ได้จริงจังอะไรเลย
ซูซี่ไม่เชื่ออิดหรอกค่ะ ถ้าอิดไม่จริงจัง แล้วทำไมถึงวางแผนแต่งงานกับมันล่ะคะ
ผมก็พูดไปงั้นๆอ่ะกลัวเขาเสียใจอ่ะเพราะว่าเขาอ่ะวาดความหวังเอาไว้มากว่าอยากได้ผมเป็นสามี
อิดดีขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ก็แล้วถ้าผมไม่ดีอ่ะคุณจะรักผมมากขนาดนี้เลยเหรอครับ
คนบ้า
ไหนๆคุณก็มาหาผมถึงที่นี่แล้วอ่ะ งั้นเรามารำลึกถึงคืนวันแห่งความสุขของเรากันหน่อยดีกว่าไหมคะ
อิดทำอะไรอะ่ะ เอามือถือซูซี่ไปทำไม เอามือถือซูซี่ขึ้นมานะ
ที่เธอโกหกเรื่องคลิปใช่ไหม
ใช่ ซูซี่โกหก
รู้ใช่ไหมว่าคนที่โกหกฉันอ่ะมันต้องโดนยังไง
ซูซี่กลัวแล้ว
มาแล้วครับอย่างสุดท้ายครับ นี่เป็ดรวนเค็มครับผมนี่เป็ดพะโล้เป็ดผัดซีอิ๊วเป็ดย่างแล้วก็เป็ดตุ๋นครับ
โห น่ากินจังเลยอ่ะ
น่ากินก็ทานเลยสิครับ
โอ๊ย โอ๊ย
เป็นไรหรือเปล่าครับ
โอ๊ย โอ๊ย
เดี๋ยวผมป้อนดีกว่านะ
โอ๊ย
ชิ้นเล็กๆก่อนนะครับ อ่ะอ้ำอ้ำ อ้ำ คุณช้อนทองครับ ผมขอโทษนะครับที่เมื่อวานนี้ผมพูดกับคุณแรงเกินไปอะ แต่ที่ผมพูดไป ก็เพราะว่า ผมหึงคุณกับคุณอิทธิพล
นี่นายพูดเรื่องอะไรของนายอ่ะ แล้วเรื่อง นายกับเจแนทอ่ะ
ผมกับเจ๊แนทเราเป็นแค่พี่น้องกันครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งไง คุณก็รู้ว่าผมมีคนที่ชอบอยู่แล้ว
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงเราว่านายชอบใคร
คุณไม่รู้จริงๆเหรอ
อืมใช่ ฉันไม่เห็นรู้เลย
ถ้าอย่างนั้นผมจะบอกให้ ว่าผมชอบใคร ผม ชอบ
น้องช้อนทอง เฮ้ย นี่แกทำอะไรน้องช้อนทองของฉันวะฮะ
โอ๊ยพี่กิมเขาไม่ได้ทำอะไรช้อนทองหรอกค่ะช้อนทองอะซุ่มซ่ามเองโดนน้ำพะโล้ร้อนๆลูกใส่อะค่ะ
โอ้ยแล้วเจ็บมากไหมคะ
ไม่ค่อยเจ็บแล้วค่ะ
นี่ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้นะคะแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกผุพองเป็นหนองเชื้อราอย่างนี้ต้องใช้
พอเลยค่ะพี่อิด
ก็พี่อิดทั้งห่วงทั้งห่วงน้องช้อนทองนะคะ ไปหาหมอนะคะ
คุณช้อนทองไปหาหมอคุณอิดนะครับ เดี๋ยวผมปิดร้านให้
ขอบใจนะ
ไปเถอะค่ะ
เธอจะไม่สนหรือทำเป็นไม่สน ว่ามีบางคนมองเธอทุกเวลา เธอไม่แค่ฉันไม่หันมองกลับมา ก็ไม่เคยคิดเหนื่อยหัวใจ แค่ได้เห็นเธอยิ้มทุกวัน มันก็เหมือนได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่ แค่ใกล้ๆเฉียดเฉียดก็ช่างเป็นเกียรติมากมาย อาจไม่มีอะไรให้เธอค้นเจอแค่คนแอบมีเธอคนหนึ่งเท่านั้น เป็นทุกอย่างยกเว้นคนสำคัญเลยไม่มีสิทธิ์พูดอะไร แต่ถ้าในสักวันที่มีค่าพอ ขอแค่จับมือเธอเบาๆได้ไหม ให้ฉันบอกว่าฝันนั้นแสนไกลทำได้เพราะใคร เพราะฉันมี
แกเอาเครื่องเพชรทั้งหมดนี้ไปทำความสะอาดนะเอาให้ใส่ปิ๊งเลยนะเว้ย
วันนี้นายดูอารมณ์ดีจังเลยนะครับ
แน่นอนอยู่แล้ว ฉันว่าจะเอาเครื่องเพชรสัก20 กะรัตเอาไปทำแหวนเพชรเพื่อขอน้องช้อนทองแต่งงาน
แกไปเอาเพชรพวกนี้มาจากไหนอะ
คุณไม่ต้องสนใจหรอกว่าผมเอาเพชรพวกนี้มาจากไหน เอาเป็นว่าผมหามาให้คุณได้ก็แล้วกัน
อย่าคิดนะว่าเพชรแค่นี้จะซื้อใจฉันได้
ที่ผมเอาเพชรมาให้คุณนะ ผมอยากให้คุณรู้ว่าสำหรับผมอ่ะคุณมีค่าเหมือนกับเพชร และผมจะไม่มีวันทำร้ายของที่ผมรักอย่างเด็ดขาด
จะเอ๋
พี่พอเล่นอะไรไม่รู้ตกใจหมดเลยอ่ะ
คุณยาใจครับ เดี๋ยวผมขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ
จ้าพี่พอแต่อย่าไปนานนะ
ทำไมล่ะครับ
ก็ยายใจคิดถึงนะสิ
จ้า
ทองแท้
ไอ้พุงโลอยู่ไหน
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นมันอยู่กับคุณ
ไหนอยู่ไหนไม่เห็นมีเลยหาดีไหนไหนไหน
แต่ถ้ามันไม่อยู่ตรงเนี้ย แสดงว่ามันอยู่ในห้องน้ำใช่ไหม
ทองแท้ ห้ามเข้าไปนะ
แสดงว่ามันอยู่ในนี้จริงใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็หลีกสิครับ
ไม่หลีก
ทำไม
ก็
โอ้ สวัสดีครับคุณโชแท้ครับ
อ๋อครับคุณเดวิด
เจอใครไม่ล่าทองแท้ ไปเถอะจ่าเดวิด
ไอ้พุงโลมันหายหัวไปไหนของมันวะ ทำไมกลายเป็นคุณเดวิดเดินออกมา หรือว่า
โอ๊ย โอ๊ย
เดี๋ยวผมสับให้ดีกว่าครับ
ต้องแล้วร้านนายล่ะ
ร้านผมมาขายได้กำไรหลายวันแล้วปิดสัก2-3 วันไม่เป็นไรหรอกครับ
<coughs> พดด้วงจ๊ะ รู้สึกไหมจ๊ะ ว่าวันเนี้ยมองอะไรอะไรก็เป็นสีชมพู
นั่นสิจ๊ะ มีดก็สีชมพู เขียงก็สีชมพู ขนาดเป็ดนะยังสีชมพูเลยอ่ะ
ฮ่านี่แหละนะโลกของคนมีความรัก ฉันเนี่ยชักอยากจะมีโลกเป็นสีชมพูเขาบ้างซะแล้ว
มันไงสิทะลึ่ง
โอ้ย โอ้ยไม่ทำก็ไม่ได้
โต๊ะ3ทอน50 บาทจ้ะ
จ้ะ เงินหายอ่ะ